สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ตำแหน่งตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรเดินทางเจรจาออนไลน์พารวยโชคย้อนกลับมาเกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถจะออก ดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เดินหน้าเต็มกำลังเลยค่ะ ไม่มีดาวอะไรมาบอกมาบวกเลยนะคะ ไม่มีอะไรมารบกวนเลย ตัวเรามีพละกำลังเข้มแข็งสุขภาพร่างกายดีค่ะ เพราะฉะนั้นคิดอ่านลงมือทำศัตรูไม่มาเบียดเบียนจะประสบผลสำเร็จได้ง่าย ดาวพฤหัสบดีเดินหน้า 3 ธันวาคมแบบสุดๆ มีเกณฑ์พบปะเจรจาที่ยังไม่จบก็จะเคลียร์ได้ มีคำตอบจะได้เดินทางมากขึ้นรู้จักนักปราชญ์ราชบัณฑิตติดต่อมากขึ้นมีทางรวยและก็สำเร็จได้ด้วยนะคะตำแหน่งตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ การเงิน ดาวราหู 1 ธันวาเจอมฤตยูกลับมาอีกรอบมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินดาวการเงินนะคะ เป็นเทวีโชคก็ยังมีให้จ่ายหรือมีรายได้เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วน ขายบ้านได้ขายรถได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูการเงินต้องรอบคอบ ไม่พกเงินเยอะนะคะ เดี๋ยวหายทำอะไรใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาในร่วมในการทำงานจะดีขึ้นจะได้หาเงินได้มากขึ้นนะคะดาวเสาร์เด่นเอาอยู่ค่ะ โชคลาภโชคลาภ ถอยหลังกลับมาเป็นราชาโชค มีเกณฑ์ถูกอีกแล้วค่ะ มีโชคมีลาภนะคะ ดาวอังคารไปเลงกับดาวเกตทั้งเดือน ดาวเกตก็ยังไปรออยู่เรือนโชคลาภด้วยชัดเจนมากเลยค่ะ ไปไหว้พระขอพรขอเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ โดยเฉพาะปู่พญานาคท้าวเวสสุวรรณพระราหูพระเสาร์พระพิฆเนศมีมุมได้ เลขก็จะเป็นเลขเก่าๆซื้อกับคนอายุน้อยกว่า ดาวอังคารไปอยู่ภพปุตตะก็คือเด็กที่อายุน้อยกว่านะคะเด็กอ่อนวัยก่อนโฉลกในการซื้อก็คือมีลูกก็ให้ลูกไปหยิบไปซื้อหรือมีลูกมีเกณฑ์ได้โชคมีเกณฑ์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ลูกหยิบเรื่องอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะสะดวกนะคะ แต่ต้องเป็นอายุน้อยกว่าเพราะตกปุตตะนะคะ ได้ไม่เยอะการงานดีแต่วันที่ 8 ธันวาคมไปแล้วถึงสิ้นปีอยู่เรือนวินาศได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องโบกบั่นฟันชงเจงยังดีอยู่ค่ะ ได้เป็นใหญ่เป็นโต แต่รูปแบบการทำงานจะเปลี่ยนไปได้นะการทำงานนะคะคือต้องอยู่เบื้องหลังอะค่ะชาวลัคนาราศี มังกรนะคะทำงานต้องอยู่เบื้องหลังนะคะ งานแก้ปัญหางานทำงานที่ไม่ค่อยถนัดได้ไปทำงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถพิเศษทำต่อไปเลยนะคะ ลักษณะงานอย่าไปเปิดเผยต้องอยู่เบื้องหลังซุ่มทำเงียบๆไปก่อนจะดีมากเลยนะคะ พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเสริมค่ะ งานแก้ไขโชคลาภนะคะกลางเดือนแล้วดาวอาทิตย์มาคู่สมพลกันคู่มิตรทั้งนั้นเลยนะคะดวงดาวมรณะแปลว่าต่างถิ่นต่างแดนค่ะเพราะฉะนั้นจะทำงานก็ทำได้เกี่ยวกับการงานต่อเติมแก้ปัญหาสู้ๆเลยนะคะงานตกแต่งทั้งหลายจะประสบความสำเร็จดีมากเลยนะคะชาวมังกรครอบครัวดาวอังคารเดินถอยหลังดาวบ้านดาวรถที่ดินก็มีโชคลาภเลยนะคะออกเลขเดิมกลับหน้าหลังให้ดีมฤตยูเข้ามา3 เดือนเลยนะคะขับรถดีๆอย่าหัวร้อนมันจะเกิดเรื่องมีปัญหาได้เฉียวชนทะเบียนย้ายขาดระวังคนในครอบครัวด้วยนะคะและก็สัตว์เลี้ยงต่างๆก็จะเจ็บป่วยด้วยนะคะแล้วก็ ความรักคนโสด ดาวจันทร์อยู่เป็นโสดก่อนจะดีกว่านะคะถ้าเจอก็เจอจากออนไลน์พ่อไม้แม่ไม้ลูกกำพร้าเจอแบบไม่คาดคิดต่างชาติต่างภาษามีสิ่งบางสิ่งบางอย่างไม่ลงตัวได้กันแบบลับๆมีบุตรมีลูกแล้วก็จะมีปัญหาประมาณนี้นะคะถ้าอยู่เป็นโสดก็จะดีกว่าแต่ถ้าอยากจะอยู่เป็นคู่ก็จะประมาณนี้นะคะส่วนคนมีคู่เดินทางเปลี่ยนบรรยากาศปิกนิกประคับประคองกันนะคะพากันไปทำบุญนะคะเพราะว่าอริวินาศสู้สู้ลุยเลยนะคะปีหน้านี้จะเป็นอย่างไรนะคะสู้ลุยเลยค่ะนะคะทำวางแผนศัตรูทำอะไรไม่ได้เลยนะคะพอตกอริวินาศสู้ลุยเลยนะคะทำวางแผนอย่างเดียวเลยนะคะคนมีคู่เพราะว่าไม่สู้ไม่ลุยทำแบบเช้าชามเย็นชามไม่ได้ลูกน้องบริวารตำแหน่งตัวเองดาวเสาร์เด่นค่ะลูกเราอย่าคุยนานทัศนคติไม่ค่อยลงกันเดี๋ยวพานมีเรื่องเวียงเวนนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ตกวินาศมีทำบ้างไม่ทำบ้างงานนะคะคือเช้าชามเย็นชามจริงๆนะคะเพราะว่ามันตกวินาศเพราะฉะนั้นลูกบริวารก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจถ้าที่คุณเลขนำโชค15408เราไปดูนะคะว่าจะเป็นเลขไหนนะคะถ้า3146นะคะแม่หมออ้อยใบบอกอีกทีนึงนะคะไม่ออกแล้วก็ยุ่งเลยนะคะก็ดีนะคะมาตำหนักปุสีสุโธเลยนะคะถ้ามีโชคลาภ หมออ้อยฝากคลิป12ราศี ในช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook ชมได้3ช่องทางกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ชมกันและสดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วง 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับหมออ้อยได้ที่ ID Line punyawat.oil add ไลน์เข้ามาเลยนะคะโทร 098-856-364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองธรรมาค้าขึ้นร่ำรวยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสมหวังสำเร็จทุกประการสวัสดีค่ะ